ตามที่ผู้บัญชาการทหารบกได้กรุณาอนุมัติแนวทางการเตรียมกำลังและการใช้
กับผมร้อยโทพลลิขิตสายชัยภูมิ ผู้พักกองร้อย
และยุทโธปกรณ์กองร้อยช่วยเหลือประชาชนอัตราหนึ่งร้อยห้าสิบนาย ซึ่งเป็นกำลังขั้นที่สามพร้อมรบระดับสองเป็นกองร้อยช่วยเหลือประชาชนสนับสนุนมณฑลทหารบกที่ยี่สิบแปดบังคับการกองร้อยจำนวนสิบนาย หมวดสนับสนุนจำนวนยี่สิบนาย ยานพาหนะจำนวนสิบสองคัน ต้องมีความเข้าใจในสถานการณ์และภารกิจโดยมีความรู้ ในเรื่องของหลัก อันส่งผลต่อประสิทธิภาพของภารกิจที่รับมอบหมายโดยผู้บังคับบัญชาทุกระดับชั้นจะต้องให้ความ
การกองร้อยมีจำนวนยอด สิบนายอัพ
พี ซี หนึ่งสองสามสี่ขอทราบความดังความชัดเจน
ปีตรงนี้นะครับ เราจะเอาสองนิ้วทาบไปทาบ เหนือสองครั้ง แล้วโดยการให้จังหวะ หนึ่งและสองและสามและสี่และห้าและหก
ไปไปกับเชือกนะครับเชือกเส้นนึงจะมัดอยู่กับตัวเรา เส้นนึงจะมัดอยู่ติดกับเชือก ถ้าไปอย่างนี้นะครับ มานะครับ นี่เห็นไหมครับ นะครับขานี้หย่อนเลยครับขานี้จะเป็นตัวถ่วงนะครับขานี้จะเป็นตัวถ่วง ไปแล้วครับ มียี่สิบกล่องครับ แถวหน้าหมดครับ
ก็โอเคนะ ทอดอะไรพวกนี้ก็น่าจะน่าจะโอเคกว่าครับทหารเรากินได้อยู่หรอกแบบนี้แต่เวลาทำให้ชาวบ้าน ลองเปลี่ยนเป็นผัดเป็นทอดดูครับไปถึงนี่
ก็
ที่จะไปแจกชาวบ้าน
ได้
มากสุด
ร้อยห้าสิบกล่อง
ร้อยห้าสิบกล่อง
ครับ
ก็อย่างที่พวกเราได้รับทราบนะครับในห่วงที่ผ่านมา เราประสบปัญหา หรือที่เรียกสั้นๆว่าโควิด สิบเก้า แม้ว่าปัจจุบัน